มายามใดก็บ่มีน้ำพี่น้อง <laughs> มายามใดก็บ่มีน้ำครับผม โอ้ย หญ้าขึ้นใส่เต็มเขาเต็มหน้าเบิดแล้วพี่น้องบ่มีน้ำเนาะบ่มีน้ำคุ้มพี่น้อง มายามใดก็บ่มีน้ำให้เบิ่งเลยพี่น้องว่าสิมาเบิ่งน้ำ <laughs> เบิ่งนี่ หน้าหนังขาวจักหญ้าจักหยังพี่น้อง เออ นี่ ฟัง ฟังนี่มีน้ำแน่อยู่ มันมันเป็นหล่องครับพี่น้อง หล่องขางคันแท้เนาะ โอ้ <laughs> มายามใดก็บ่มีน้ำเบิ่งครับผม บ่มีน้ำให้เบิ่งเลย บ่เคยขาดน้ำเลยครับทุ่ง ปีนี้ ปีนี้แปลกแห้งครับผมพี่น้อง โอ้ย <laughs> ถ้ามีน้ำนี่ เขาเดี๋ยวนี้ท่วมหัวบนได้พี่น้องท่วมข้อเพียงข้อบนเลยครับพี่กาย แต่มันไม่มีน้ำแล้วครับเนาะมันบ่ได้ยืดขึ้นครับพี่น้อง ปีนี้ปีนี้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ปีนี้แรงเนี่ยพี่น้อง ตกมาเรื่อยๆแต่ว่าตกมาบ่มีน้ำเนาะครับเนาะ ตกมาแบบบ่มีน้ำเลย โอ้ปกตินี่น้ำ น้องพี่น้องบ่มีน้ำเลย ปกติถ้ายางลงมาจังซี่นี่เขานี่ที่ท่วมเลยเด้ครับ นี่ ปีนี้ เขาบ่ยืดบ่สูงเลย <laughs> แต่บริเวณนี้ยังมีน้ำอยู่แต่ว่า ฟังข้างๆ ฟังนี่ มีน้ำอยู่ครับพี่น้อง เขาก็แตกกอเบิดแล้ว เอา เอาพี่น้อง มี มีมีแต่หมองมีโอ้ยเขาแตกกองามอยู่เด้อพี่น้อง เขาแตกกอแล้วนี่ เอา มาเบิ่งความ แรงปีนี้ครับผมพี่น้องขอบคุณครับผม